ตลาด Bitcoin ตอนนี้ดูแปลกๆนะครับ คือบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกดีที่เห็นราคามันกระเตื้องขึ้นมาบ้าง แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เนี่ย มันกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งไว้ใจครับ เพราะนี่อาจจะเป็นกับดักที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายสัปดาห์เลยก็ได้ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการขึ้นครั้งนี้ถึงอันตราย แล้วจุดจบของมันเนี่ยอาจจะอยู่ตรงไหน โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Elliott Wave Theory ครับ
ใช่เลยค่ะ เอกสารชุดนี้เหมือนเป็นแฟ้มสืบสวนเลยนะ คือเขามองตั้งแต่ภาพที่ใหญ่ที่สุดอย่างกราฟรายวัน ไล่ซูมลงมาจนถึงกราฟรายชั่วโมงเลย เพื่อหาความเชื่อมโยงของเบาะแสในแต่ละช่วงเวลา แล้วนำมาประกอบกันเป็นเรื่องราวว่า ตลาดกำลังจะไปทางไหนต่อ ซึ่งหัวใจของมันก็คือการหาให้เจอว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของวัฏจักรทั้งหมดค่ะ
โอ้โห เหมือนเรากำลังสืบสวนคดีเลยนะครับ งั้นเราเริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อนเลยดีกว่า หลักฐานชิ้นแรกในกราฟรายวันมันบอกอะไรเราบ้างครับ ว่าผู้ร้ายตัวจริงคือใครกันแน่
ในภาพใหญ่ระดับวันนะคะ ผู้ร้ายคือแนวโน้มขาลง ชัดเจนมากค่ะ หลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดเลยก็คือ ราคาซื้อขายกันอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน หรือ EMA 200
โอเค เส้น 200 วันนี้มันสำคัญยังไงนะสำหรับคนทั่วไปมันเหมือนเป็นเส้นแบ่งอะไรได้บ้างครับ
นึกภาพมันเป็นเหมือนเส้นแบ่งเขตแดนเลยค่ะ ถ้าอยู่เหนือเส้นนี้ ตลาดจะอยู่ในโซนกระทิง มีความคึกคักปลอดภัย แต่ถ้าหลุดลงมาอยู่ใต้เส้นนี้เมื่อไหร่ ก็เหมือนเราเข้ามาอยู่ในแดนหมี ที่ค่อนข้างอันตราย ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในแดนหมีเต็มตัวเลยค่ะ
เข้าใจภาพเลย แค่ข้ามเขตแดนมาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว แล้วมีหลักฐานอื่นมายืนยันอีกไหมครับ ว่าเราอยู่ในแดนหมีจริง
มีอีกชิ้นที่หนักแน่นมากค่ะ คือสัญญาณที่เรียกว่า bearish divergence บน indicator MACD เกิดขึ้นซ้ำๆถึง 2 ครั้งเลยนะ
ๆ เดี๋ยวก่อนนะครับคำว่า bearish divergence เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้นั่งเฝ้ากราฟทั้งวัน มันคืออะไรพอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมครับ มันเหมือนสัญญาณเตือนภัยแบบไหน
ได้เลยค่ะ นึกภาพรถที่กำลังวิ่งขึ้นเขา แต่เสียงเครื่องยนต์เริ่มแผ่วลง ตัวเลขความเร็วบนหน้าปัดอาจจะยังสูงอยู่ แต่ว่าแรงส่งจริง ๆ มันกำลังจะหมดแล้ว นั่นล่ะค่ะ bearish divergence ราคาพยายามทำจุดสูงสุดใหม่ แต่โมเมนตัมหรือแรงซื้อจริง ๆ มันอ่อนแรงลงมาก เป็นสัญญาณเตือนว่าเดี๋ยวมันจะไหลลงแล้ว
อ๋อ เป็นสัญญาณว่าข้างในมันกลวงนั่นเอง แล้วพอเอาทฤษฎี Elliott Wave ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของตลาดเข้ามาจับล่ะครับ มันบอกอะไรเราเพิ่ม
ทฤษฎีนี้บอกว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในโครงสร้างการปรับฐานใหญ่ที่เรียกว่า ABC correction และอยู่ในช่วงสุดท้ายที่เจ็บปวดที่สุดคือคลื่น C ค่ะ ซึ่งรูปแบบที่เห็นตอนนี้มันเจ้าเล่ห์มาก เขาเรียกว่ารูปแบบ flat
Flat มันเจ้าเล่ห์ยังไงครับ
เพราะคลื่น A คือการลงรอบแรก จากนั้นคลื่น B จะดีดตัวขึ้นมาแรงจนเกือบเท่าจุดเดิมเลยทำให้คนส่วนใหญ่ในตลาดตะโกนว่า วิกฤตจบแล้วได้เวลาซื้อ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการขึ้นเพื่อหลอก แล้วจากนั้นคลื่น C ที่เป็นของจริงก็จะเทลงมันหนักกว่าเดิมค่ะ
โห
ตอนนี้เราอยู่ในคลื่น C นี่แหละ
ฟังดูเหมือนกับดักเลย และคลื่น C ที่ว่าเป็นของจริงนี่ มันจะพาเราลงไปลึกแค่ไหนแล้วนานแค่ไหนครับพอจะมีข้อมูลไหม
มีการคาดการณ์ไว้ค่ะว่าคลื่น C นี้ยังไม่จบ และตอนนี้เราน่าจะอยู่ในส่วนของคลื่นย่อย C3 ซึ่งตามทฤษฎีแล้วคลื่น 3 คือคลื่นที่มักจะรุนแรงและเร็วที่สุด หมายความว่าช่วงนี้อาจจะได้เห็นการลงแรงๆติดต่อกันค่ะ
แล้วเป้าหมายราคาล่ะครับ มองไว้ที่เท่าไหร่
เป้าแรกที่คาดการณ์กันไว้นะคะ คือโซน 92,000 ถึง 94,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าตลาดเกิดอาการตื่นตระหนกหรือ Panic Sell ขึ้นมา ก็อาจจะลงไปได้ลึกถึง 86,000 88,000 ดอลลาร์เลย
อือหือ
ส่วนกรอบเวลาคาดว่าคลื่นขาลงลูกนี้อาจจะใช้เวลาอีกประมาณ 3-10 วัน ก่อนที่เราจะเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวที่แท้จริงค่ะ
โอเค ภาพใหญ่ชัดเจนว่าเป็นขาลงยาวๆไปอีกเป็นสัปดาห์ แต่ที่ผมสงสัยคือ แล้วแรงดีดที่เห็นกันอยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ ภาพที่เล็กลงอย่างกราฟ 4 ชั่วโมง พอจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ไหม
อธิบายได้เป๊ะเลยค่ะ เหมือนหนังเรื่องเดียวกันแต่ซูมดูคนละฉาก ในกราฟ 4 ชั่วโมง เราจะเห็นรายละเอียดของคลื่น C ใหญ่ได้ชัดขึ้น ว่ามันมีโครงสร้างย่อยข้างในเป็น 5 คลื่นเล็กๆ 1 2 3 4 5 ซึ่งการดีดตัวที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ คือส่วนหนึ่งของโครงสร้างนี้
แล้วมันคือส่วนไหนของ 5 คลื่นย่อยนั้นครับ
เราเพิ่งจบคลื่น C3 ที่เป็นขาลงแรงไป และการดีดตัวขึ้นตอนนี้ก็คือการสร้างคลื่น C4 ซึ่งเป็นการ rebound ระยะสั้น ก่อนที่ตลาดจะทิ้งตัวลงอีกครั้ง เป็นคลื่น C5 ซึ่งเป็นขาลงสุดท้ายของรอบใหญ่นี้จริง ๆ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ ในกราฟ 4 ชั่วโมงก็มีสัญญาณ bullish divergence เหมือนกัน ไม่ใช่เหรอครับคำว่า bullish เนี่ยฟังดูเป็นข่าวดีทำไมเราถึงมองว่ามันเป็นแค่การ rebound สั้นๆ ล่ะ ไม่ใช่สัญญาณว่าตลาดกำลังจะกลับตัวจริง ๆ ไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือจุดที่คนมักจะสับสน bullish divergence ใน time frame เล็ก ๆ แบบนี้ ท่ามกลางแนวโน้มใหญ่ที่เป็นขาลง มันมักจะเป็นแค่สัญญาณของการพักตัว หรือการดีดตัวเพื่อลงต่อเท่านั้นเองค่ะ มันเหมือนคนวิ่งมาราธอนมา 30 กิโล แล้วหยุดพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเขาจะวิ่งกลับไปที่จุดสตาร์ท แต่มันหมายความว่าเดี๋ยวเขาจะวิ่งต่อไปให้ถึงเส้นชัย ซึ่งเส้นชัยของเราในที่นี้คือเป้าหมายขาลงข้างล่างนั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วที่ภาพใหญ่บอกว่าเราอยู่ในขาลงสุดท้ายคลื่น C แล้วพอมาดูภาพเล็กมันก็โชว์ให้เห็นว่าการดีดตัวนี้คลื่น C4 มันอ่อนแรงและเป็นแค่การพักเหนื่อย ทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นเรื่องเดียวเลย งั้นแสดงว่าภาพที่เล็กที่สุดอย่างกราฟ1ชั่วโมง ก็น่าจะให้เบาะแสที่ชัดที่สุดว่าการพักเหนื่อยนี้กำลังจะจบลงแล้ว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และภาพรายชั่วโมงหรือ 1H เป็นตัวที่ส่งสัญญาณเตือนภัยดังที่สุดเลยว่า การ rebound ในคลื่น C4 นี้กำลังจะล้มเหลวค่ะ
อ๋อ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ มีหลักฐานอะไรชี้ชัดขนาดนั้น
เราเห็นสัญญาณเตือนหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันในกราฟชั่วโมงค่ะ อย่างแรกเลยคือเกิด bearish divergence อีกแล้วที่ยอดล่าสุดของการดีดตัว มันบอกเราว่าแรงซื้อรอบนี้มันแผ่วเต็มทีแล้ว
ครับ
อย่างที่สองราคาพุ่งขึ้นไปชนกำแพงที่แข็งแกร่งมาก คือโซนแนวต้าน 98,500 100,000 ดอลลาร์ แล้วก็โดนทุบกลับลงมาอย่างแรง การที่ไม่สามารถทะลุผ่านกำแพงนี้ไปได้ในทางเทคนิคถือว่าการ rebound ล้มเหลว โอกาสที่จะม้วนตัวกลับลงไปตามทางเดิมจึงสูงมากค่ะ
เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวเป๊ะเลย ตั้งแต่ภาพใหญ่มาจนถึงภาพเล็กสุดที่กำลังส่งสัญญาณเตือนภัย เมื่อนำเบาะแสทั้งหมดมารวมกันแบบนี้ แล้วมันหมายความว่าอย่างไรสำหรับคนที่กำลังจับตาดูตลาดอยู่ตอนนี้ครับ บทวิเคราะห์นี้มีคำแนะนำหรือกลยุทธ์ที่ชัดเจนไหม
ชัดเจนมากค่ะ เมื่อภาพรวมชี้ไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ กลยุทธ์หลักที่บทวิเคราะห์แนะนำคือ sell ตามเทรนด์หรือถ้าพูดเห็นภาพก็คือ รอจังหวะที่ราคามันดีดตัวขึ้นไปอ่อนๆ แล้วหาจังหวะขายนั่นเองค่ะ
แล้วสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดล่ะครับ
คือการเข้า buy หรือสวนเทรนด์ในตอนนี้ค่ะ บทวิเคราะห์เตือนอย่างหนักแน่นว่ามันมีความเสี่ยงสูงมาก เปรียบเหมือนการพยายามเอามือเปล่าเข้าไปรับมีดที่กำลังร่วงลงมาจากที่สูงเลย
ฟังแล้วเห็นภาพเลย แล้วจุดเข้า sell ที่ดีที่สุดตามบทวิเคราะห์นี้คือตรงไหนครับ
จุดที่ดีที่สุดคือบริเวณกำแพงที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็คือโซน 98,500 ถึง 100,000 ดอลลาร์ แต่สำคัญมากนะคะ ไม่ใช่ว่าพอราคาไปถึงแล้วจะเข้า sell ทันที เราต้องรอสัญญาณยืนยันก่อนว่าแรงซื้อมันหมดแล้วจริง ๆ
แปลว่าไม่ใช่แค่เห็นราคาแตะ 98,500 แล้วขายเลย แต่ต้องรอให้เห็นหลักฐานก่อนว่าแรงซื้อมันหมดแล้วจริง ๆ ใช่ไหมครับ แล้วสัญญาณที่ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่เลยค่ะ สัญญาณยืนยันก็เช่น 1. เกิดแท่งเทียนสีแดงยาวๆ ที่แสดงถึงแรงขายกดลงมาอย่างชัดเจน 2. Indicator อย่าง MACD ในกราฟเล็กๆ เริ่มโค้งหัวลง และ 3. ราคาไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าเดิมได้ เมื่อเห็นหลักฐานเหล่านี้ครบ ก็จะเป็นจังหวะในการเข้า sell ที่มีความได้เปรียบสูงมากค่ะ
แล้วถ้าเข้า sell ไปแล้ว เป้าหมายในการทำกำไรล่ะครับ มองไว้ที่ไหนบ้าง
บทวิเคราะห์ให้ไว้ 3 ระดับค่ะ เป้าแรกที่ 96,000 ดอลลาร์ เป้ากลางที่ 94,500 ดอลลาร์ และเป้าสุดท้ายที่ 92,000 ดอลลาร์ ซึ่งก็คือโซนเป้าหมายของคลื่น C ในภาพใหญ่นั่นเอง
ครับ
และแน่นอนว่าต้องมีการบริหารความเสี่ยง โดยแนะนำให้ตั้งจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss ไว้เหนือราคา 11,000 ดอลลาร์ เผื่อว่าการวิเคราะห์ของเราผิดพลาด และอีกอย่างคือให้ลดขนาดการเทรดลง เพราะตลาดช่วงนี้อาจจะเคลื่อนที่ได้เร็วและแรงมากค่ะ
โอเค ชัดเจนมากครับ งั้นขอสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เราสืบสวนกันมาในวันนี้หน่อยนะครับ เรื่องก็คือ ภาพรวมใหญ่ของ Bitcoin บอกเราว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาลง และน่าจะลงต่อไปได้อีกเป็นสัปดาห์ โดยมีเป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่แถวๆ 92,000 ถึง 94,000 ดอลลาร์
ถูกต้องค่ะ
ส่วนการดีดตัวขึ้นเล็กน้อยที่เราเห็นกันอยู่นี้ จากการวิเคราะห์แล้วมันคือกับดัก หรือการ rebound ทางเทคนิค ซึ่งเป็นโอกาสในการหาจังหวะ sell ตามแนวโน้มหลัก มากกว่าที่จะเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นจริง
ใช่เลยค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างขาลงไม่ใช่จุดสิ้นสุดของมัน
ๆ และสุดท้ายข้อมูลยังคาดการณ์ด้วยว่าจุดกลับตัวครั้งใหญ่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 20 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสที่น่าจับตาดูต่อไป